สวัสดีครับ ยังอยู่กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ดูคลิป ตักขี้ไก่นะครับ ขายดีมากนะครับขี้ไก่ นะครับ มีคุณพี่เขาเอารถอีแตนนะครับ ใส่ขี้ไก่ นะฮะ สวัสดีกันอีกคลิปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง KT Chanel นะครับ เดี๋ยวจะทำรถ คลิปเกี่ยวกับรถไถรถดั้มรถเมคโคร 6 ล้อ รถ 10 ล้อพ่วงทุกอ้อยทุกอย่างรถเลยนะครับ ที่ท่านที่ชื่นชอบใน การดูรถรอติดตามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัพลงเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กลับมาทางช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของ อดีตช่องโชคสวารีนะครับ หลังจากหยุดไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสมาทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนักนะครับขี้ไก่นะครับ ชุ่มๆนิดนึงนะครับ ภาพแสงก็กำลังสวยเลยนะครับ โอ้ หนัก นะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ข้างล่างมันจะชื้นๆอยู่นะครับ เพราะว่าฝนตกไป เยอะเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ นะฮะ อยู่ที่บริเวณ ลานมันนะครับ ของเถ้าแก่ นิคมการเกษตรนะครับ ดู สติ๊กเกอร์ที่รถนะครับ นี่ครับครบแล้วนะครับ ครบแล้ว ร้อยนะครับ สวัสดีนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวอัพคลิปแปลกๆให้ชมนะครับ สวัสดีครับ